ครับ สวัสดีครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้รายการธรรมะธรรมชาติ หลังจากที่ไลฟ์สดประมาณหกโมงเช้านะครับ ที่นี่ ที่เมืองไทยก็น่าจะประมาณห้าโมงเย็นครับ ก็ได้ไลฟ์สดไปแล้ว จริงๆผมจะไลฟ์สดประมาณ สิบโมงเช้าครับ เวลาปกติที่นี่ ที่เมืองไทยก็ประมาณสามทุ่ม แต่วันนี้เนื่องจากติดภารกิจนะครับ พ่อบ้าน <laughs> ก็เลยต้องเลื่อนเวลานะครับ อาจจะ สองสามวันนี้น่าจะเลื่อนเวลาไปจัดรายการก็ประมาณ หกโมงเช้าที่นี่ ห้าโมงเย็นที่เมืองไทยนะครับ ถ้ายังไงถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเวลาผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ ก็สรุปนะครับว่าเมื่อเช้าผมก็จะเน้นไปถึงว่าทำไมเราถึงพิจารณากายนะครับ อืม มัน มันจะมีคำหนึ่งครับ คำหนึ่งที่หลวงพ่อจรัญทักขินายโยท่านก็บอกว่าธรรมะอยู่ในกายครับ ถ้าออกจากกายก็ไม่ใช่ธรรมะ แล้วท่านก็จะบอกว่านอกไม่ให้ไปในไม่ให้เข้าใช่ไหมครับ นำจิตมาดูตัวเราก็หมายถึงว่านอกไม่ให้ไปก็คืออย่าส่งจิตออกนอกประมาณนี้ครับ ในไม่ให้เข้าก็คือหมายถึงว่าอย่าเพิ่งไปเข้าสมาธิครับ ให้เอาจิตเกาะกายไว้ เอาจิตเกาะกายก็คือการเจริญสติปัฏฐานสี่ เป็นการพิจารณากายตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า เท้าถึงศีรษะนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้จิตยอมรับว่าร่างกายเราเนี่ยมันไม่มีอะไรครับ มันมีแต่น้ำเลือดน้ำเหลือง มีแต่ตับไตไส้พุง มันไม่มีอะไรที่สวยงามเหมือนเราที่คิดไว้นะครับ มันจะทำให้เราละสักกายทิฏฐิก็คือ สักกายทิฏฐิ สักกายทิฏฐิก็คือการที่เรารักตัวเองครับ พอเราพิจารณากายปุ๊บ มันจะทำให้เรา มันจะทำให้จิตเราครับ มันจะทำให้จิตเราเกิดความเบื่อหน่าย ว่าเอ้า ร่างกายเราอยู่ไหน ร่างกายเราไม่มีนะ ไม่มีตับตับ แต่ตับไตไส้พุง มีแต่น้ำเลือดน้ำเหลือง ไปตรงไหนก็ไม่ใช่ของเราอะไรประมาณนี้ครับ พอร่างกาย พอตับไตไส้พุงก็ไม่ใช่ของเรา อ้าว หูตาจมูกลิ้นกายใจก็ไม่ใช่ของเรา เรือนชานบ้านช่องรถลา สามีภรรยาลูกเต้าก็ไม่ใช่ของเราประมาณนี้ จริงๆแล้ว ก่อนที่เราจะฝึกฝน ก่อนที่เราจะใช้ความเพียรในการเจริญภาวนาในการเจริญสติปัฏฐาน การเจริญสติปัฏฐานสี่จนทำให้จิตเราเข้าใจแบบนี้ จนทำให้จิตเราเข้าใจอริยสัจสี่ มัน มัน มันต้องใช้เวลาเหมือนกันครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็น คือเรารู้แล้วนะครับว่าเรารู้แล้วว่าจุดมุ่งหมายปลายทางของการปฏิบัติธรรมก็คือสิ้นราคะ สิ้นโทสะ สิ้นโมหะ ก็คือจิตจะไปรับรู้นะครับว่า เขาจะไม่ออกนอกครับ เขาจะรู้ว่าออกนอกเป็นทุกข์จิตก็จะอยู่ในกายนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นเร็วครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นเร็วนะครับ กว่าที่จิตของเราจะยอมรับนะมันต้องใช้เวลานานเหมือนกัน แล้วแต่ละคนนะครับ ราคะโทสะโมหะที่อยู่ในจิตของเรา มันก็ไม่เหมือนกันด้วย มันก็ไม่เท่ากันครับ การที่เราจะสิ้นราคะสิ้นโทสะ ราคะโทสะโมหะของเรามันสะสมไว้ในกายของเรามันมานานแล้วนะครับ สะสมไว้ในใจของเราสะสมไว้ในจิตของเรามานานมาก ไม่รู้กี่ร้อยกี่ล้านพันปีใช่ไหมครับ แต่ขณะนี้ตอนนี้ที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นคนเนี่ย ถ้าเรายังส่งจิตออกนอกอยู่ มันก็เหมือนเรากับว่าเราเพิ่ม เราเพิ่มฐานเข้าไปในไฟที่สุมอยู่ราคะโทสะที่มันมีอยู่ เราก็เพิ่มไปเรื่อยๆ เพิ่มไปเรื่อยๆ มันก็ไม่มีวันสิ้นสุดครับ เพราะฉะนั้นวิธีการของพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าที่นำมาสั่งสอนที่เป็นหลักธรรม ที่พระสงฆ์ที่เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าที่มาบอกต่อที่มาพูดต่อที่เราเป็นผู้รู้ตามครับ แล้วเราต้องปฏิบัติตามแล้วก็ ต้องลงมือครับ ต้องลงมือปฏิบัติเราถึงจะรู้เราถึงจะละ เราถึงจะวัดได้ว่าราคะโทสะโมหะของเรามันมันลดลงจริงไหมอะไรประมาณนี้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็นำบรรยากาศนะครับนำบรรยากาศ ตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงครับ สิบเอ็ดโมงจะเที่ยงเลยเหรอครับ ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งประมาณนี้ครับ ที่เมืองไทยก็น่าจะประมาณสี่ทุ่มเนาะครับ รายการธรรมะธรรมชาติก็ อยากจะมาเล่าประสบการณ์อย่างอย่างผมเนี่ยก็มาเล่าประสบการณ์ มา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ มาบอกว่าทำอะไรอยู่ แล้วผมว่าในสถานการณ์ที่มันวิกฤตเนี่ยธรรมะ หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่เรานำมาประพฤติปฏิบัติที่เป็นแลเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราจะช่วยเราได้เยอะนะครับ รายการธรรมะธรรมชาติก็หวังว่าทุกคนเนี่ย เวลาปฏิบัติแล้วเวลาศึกษาแล้ว ก็จะเกิดมรรคเกิดผลนะครับ หวังว่าการเรียนนี้มีทุกท่านนะครับคง คงจะได้ ความรู้คงจะสนใจการปฏิบัติธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับก็คลิปนี้ หวังว่าเราคงจะ พ่อบ้านบอกว่า เขา พ่อบ้านบอกว่าเดี๋ยวถึงเวลาต้อง ถ่ายทำวิดีโอต่อนะครับ <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ